'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land สวัสดีค่ะ ดินแดนแห่งความรักยินดีต้อนรับทุกคนที่กำลังเปิดดูคลิปนี้อยู่ วันนี้ก็อยู่กับแวมในช่วงของวันที่ สาม ตุลาคม วันอาทิตย์ดีๆแบบนี้ที่บริเวณบ้านของแวมยังคงน้ำท่วมสูงอยู่ แล้วก็ไหลแรงกันด้วย น้ำท่วมก็มีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่ไม่เคยทำมันมาก่อนคือหาปลาอะไรแบบนี้ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีโอกาสได้ทำอาหารค่ะเพื่อที่จะไปแจกให้กับผู้คนในหมู่บ้านกันด้วย ก็หวังว่าน้ำจะลดโดยเร็วนะคะ ตอนนี้มันลดลงเพียงแค่เซนเดียวเท่านั้นเอง เพราะว่าบริเวณหมู่บ้านที่แวมอยู่นั้นน้ำสูงมากจริงๆ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะอัปเดตข่าวคราวนะคะ XiaoZhan และหวังอี้ป๋อกันเหมือนเดิมใกล้จะถึงวันเกิดของ XiaoZhan เข้ามาแล้วนะคะ วันที่ ห้า ตุลาคมนี้ก็มีแฟนคลับหลายส่วนนะคะ ของไทยเองแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยช่วยกันที่จะโหมโรงนะคะโปรเจกต์วันเกิดของ XiaoZhan นะทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่งกำลังใจให้กับพิพิธภัณฑ์ทุกท่านด้วยที่กำลังพยายามทำสิ่งดีๆเพื่อ XiaoZhan ในช่วงของวันเกิดที่ใกล้จะถึงนี้จ้านเกิดของเราจะอายุครบ สามสิบ ปีแล้ว ในส่วนช่อง GuSu Land ของเราค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับการทำการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับ XiaoZhan ในช่วงของวันเกิดของ XiaoZhan ซึ่งก็หมดเขตในวันนี้แล้วสำหรับการส่งโปสการ์ดเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดของ XiaoZhan รวมถึงคลิปวิดีโอนะคะ ความยาวไม่เกิน สามสิบ วินาที ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ XiaoZhan ด้วยค่ะสำหรับผลโหวตของ หนึ่งร้อย Asian Hot Drops สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ XiaoZhan ของเราก็อยู่ในอันดับที่ สาม อันดับที่ สอง คือคุณจองกุกจาก บี ที เอส ค่ะ อันดับที่ หนึ่ง คุณจัสติน เดอดิออส ขอแสดงความดีใจกับศิลปินทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงเรื่องราวของ account ต่อต้านข่าวลือของ XiaoZhan กันบ้าง ตอนนี้แวมก็รู้สึกว่าแวมดีใจนะคะ เวลาที่มีข่าวลืออะไรขึ้นมาเนี่ย จะเป็น account เล็กจะเป็น account น้อยนะคะ XiaoZhan สโรจัดการหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ดีมากๆ ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามนะคะ ก็มีการออกมาโพสต์ค่ะสำหรับ account ที่ปลอมข่าวในโตอินหรือว่า TikTok จีน ก็ไปกุข่าวขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ทำตัวเหมือนจะเป็นแฟนคลับของ XiaoZhan ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับต้องไม่ทำแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ก็คือแอนตี้แฟนดีๆนี่เอง ทีมต่อต้านข่าวลือของ XiaoZhan ก็บอกเลยว่าปลอม คนนี้นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา แล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับของ XiaoZhan ด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่อ เขาก็บอกว่านอกจากนี้เราพบว่าเมื่อเร็วๆนี้มีผู้เจตนาไม่ดีได้แพร่ข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินและทีมงานในพื้นที่แสดงความคิดเห็น แล้วก็มีการโจมตีศิลปิน พวกเราหวังว่าทุกคนนั้นจะไม่ฟังข่าวลือที่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของพวกเขา แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเราขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในช่วงของวันหยุด คนที่โจมตี XiaoZhan นั้นก็เข้ามาในหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ บางคนก็ดูเหมือนจะเป็นแฟนคลับค่ะ ใช้รูปโปรไฟล์นี่เหมือนจะเป็นแฟนคลับของ XiaoZhan รูปกระต่ายบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเนื้อหาของ account การแสดงความคิดเห็นต่างๆ การโพสต์ต่างๆเนี่ยมันพยายามที่จะโยงให้คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับ XiaoZhan แล้วก็ทีมงานก็มี เป็นกำลังใจให้กับ XiaoZhan ด้วยขอบคุณสำหรับทีมต่อต้านข่าวลือของ XiaoZhan ที่ออกมาจัดการเรื่องนี้พร้อมกับประทับคำว่าปลอมลงไปเลย ในวันนี้ XiaoZhan และ XiaoZhan สตูดิโอก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะคะทาง account เว่ยป๋อของ XiaoZhan เองรวมถึงทุกแพลตฟอร์มมันด้วยส่วนเมื่อวานนี้ทางด้านของเซนิตก็มีอัพภาพภาพนี้ของ XiaoZhan ลงบนเว่ยป๋อ เขาก็บอกว่าถึงเวลาที่จะไปถึงดวงดาวของคุณแล้วคนส่วนใหญ่ต้องการให้คุณนั้นบินได้สูงขึ้นเซนิตหวังว่าคุณนั้นจะหล่อขึ้นวันที่สองตุลาคมนี้เปิดจิงตงสำรวจ Pilot Watches กับ XiaoZhan ภาพนี้ XiaoZhan ของเราหล่อมากจริงๆค่ะนอกเหนือจากยอดขายจะถล่มทลายโซเอากันไปแล้วค่ะในเรื่องของทัศนคติของตัว XiaoZhan เองแล้วก็แบรนด์เซนิตมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆดีใจกับเซนิตด้วยค่ะสำหรับเรื่องราวของยอดขายและการพลิกฟื้นคืนชีพของแบรนด์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนไอศครีมดีลักเมื่อวานนี้ก็มาแจกโปสเตอร์ด้วยแบบเต็มตัวของ XiaoZhan หล่อมากๆเขาบอกว่าโหมดวันหยุดนั้นเปิดอยู่คุณพร้อมสำหรับวันหยุดคุณภาพแล้วหรือยังเซอร์ไพรส์เดือนตุลาคมมีโปสเตอร์เต็มตัวใหม่ล่าสุดขอบคุณสำหรับไอศครีมดีลักด้วยค่ะสำหรับภาพโปสเตอร์ของ XiaoZhan แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ก็เป็น แอล อี ดี จอยักษ์ที่บริเวณแลนด์มาร์คของฉงชิ่งนะคะบ้านเกิดของ XiaoZhan กับแบรนด์ท็อตก่อนนั้นในช่วงปลายเดือนทางด้านของท็อตนี่ก็มีลงโฆษณาบนรถรางสายอังกฤษย้อนยุคค่ะที่มีประวัติยาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยปีอันนี้ก็เป็นที่ฮ่องกงนะคะแล้วก็ได้ขับผ่านย่านช้อปปิ้งที่สำคัญย่านการค้าที่สำคัญของทางฮ่องกง ก่อนอื่นขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยหัวหน้าทีมอี้ปัวหวังจ้าทำได้ดีมากๆสำหรับ Street Dance of China ซีซั่นที่สี่ในช่วงของเมื่อคืนนี้ค่ะ แวมคงจะเหมือนทุกคนนะคะตื่นเต้นมากๆเลยกับการ battle คือทีมอี้ปัวหวังจ้าชนะรวดหกครั้งในการ battle ค่ะ หลังจากนั้นก็คะแนนสูสีกับทีมของคุณเลจางคุณจางอี้ชิงผลสุดท้ายของการ battle ค่ะอี้ปัวหวังจ้านั้นชนะมันเป็นอะไรที่เราดีใจและมีความสุขมากจริงๆบรรยากาศก็เหมือนอย่างที่เราเห็นนะคะสำหรับคนที่ดูกันไปเมื่อคืนนี้ แล้วก็มีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเสียใจนะคะที่ member คนหนึ่งในทีมอี้ปัวหวังจ้า member คนสำคัญด้วยคุณเนลสันค่ะต้องเดินทางกลับไปที่ฝรั่งเศสเพื่อที่จะไปต่อสู้กับชั้นศาลในการที่จะได้เป็นผู้ดูแลบุตรต่อไปค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเนลสันด้วยค่ะขอให้ชนะคดีแล้วก็ได้เป็นผู้ที่ดูแลลูกชายอย่างที่เห็นบนเวทีค่ะ อี พี ที่แปดนี้คุณเนลสันก็จะได้ battle เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนหน้านั้นก็มีการพูดคุยกับหวังอี้ป๋อด้วยค่ะสำหรับเรื่องราวส่วนตัวของเขา ที่จะต้องกลับไปที่ฝรั่งเศส ต้องบอกว่าดีใจกับหวังอี้ป๋อจริงๆนะคะ เขาทุ่มเทมากๆ ในส่วนของลูกทีมค่ะ ที่อยู่ในทีมและพูดถึงหวังอี้ป๋อบอกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตวิญญาณและเป็นคนที่เหมาะสมกับการเป็นหัวหน้ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบท่าเต้น และเขาก็เป็นคนที่มีจิตวิทยาในการที่จะทำยังไงคนในทีมถึงจะมีกำลังใจ นี่เป็นเรื่องราวที่ Amazing มากๆเลยนะคะ ว่าหวังอี้ป๋ออายุน้อยที่สุดในทีม แต่เขาเป็นคนที่บิ้วทุกคนค่ะ ดึงความสามารถของทุกคนออกมา และทุกคนก็ยอมรับเขา ก็คืออี้ป๋อก็เต้นเก่งจริงๆนะคะ แบบสุดมากๆอย่างที่เราเห็น หวังอี้ป๋อมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ลูกทีมของเขานั้นเชื่อมั่นในตัวเขาได้ค่ะ และตอนนี้ในทีมอี้ปัวหวังจ้าก็ยังได้คุณโมโม่นั้นมาร่วมออกแบบท่าเต้นด้วย มีผู้หญิงอยู่ในทีมคนหนึ่ง มันเหมือนเป็นความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีแชมป์อยู่ในทีมหลายคนมากๆ และในทีมของอี้ป๋อต้องยอมรับค่ะแต่ละคนนั้นเก่งมากจริงๆค่ะ อย่างเวลา battle นะคะ ส่งคุณเดวิดออกไปนี่คือปิดบัญชีค่ะ ชนะแน่นอน ส่งคุณหยางขายออกไปก็ปิดบัญชี ส่งบูบูออกไปก็คือต้องชนะแน่นอน แต่ละคนนั้นฝีมือสุดจัดมากๆ คุณเนลสันเองก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างทุกคนในทีมอี้ปัวหวังจ้านะคะ อย่างคุณหยางขายนี่ก็มาพูดบอกว่าพวกเราเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน และทุกคนก็ไม่รู้สึกว่าหวังอี้ป๋อนั้นเป็นดาราด้วย ทุกคนรู้สึกว่าเขาเป็นนักเต้นคนหนึ่งและเป็นหัวหน้าทีม เป็นหัวหน้าทีมที่ดีมีสปิริต และสำหรับ Street Dance of China ซีซั่นนี้หวังอี้ป๋อของเราก็ได้แสดงความสามารถออกมาในหลายๆส่วนค่ะอย่างเรื่องราวของการเล่นกลนี่แวมทึ่งมากๆ หวังอี้ป๋อเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องราวของการเล่นกลค่ะ จนได้รับฉายาว่าเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์แห่ง Street Dance of China กันเลยทีเดียว อย่างใน อี พี ที่ผ่านมาที่เราเห็นหวังอี้ป๋อเล่นกล นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆค่ะ เห็นแล้วทึ่งมากๆเลยไม่รู้ว่าทำได้ยังไง สามารถที่จะไปเปิดโชว์ได้เลยค่ะหวังอี้ป๋อ ในวันนี้หวังอี้ป๋อของเรายังไม่มีอัปเดตอะไรนะช่วงเวลาที่แวมอัดเสียงอยู่นี้ สิบหกนาฬิกาแล้ว แต่ว่าหวังอี้ป๋อ Official วันนี้ในโตอิน TikTok จีนก็มีอัปเดตด้วย เป็นคลิปนี้พร้อมข้อความที่บอกว่าความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับการเต้นประเภทต่างๆของหวังอี้ป๋อนั้น สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระราบรื่นอบอุ่นและเป็นกันเอง เห็นด้วยอย่างที่สุดเลยค่ะหลังจากที่รายการ Street Dance of China ซีซั่นที่สี่นั้น on air ไปได้สักนิดนึงทางด้านของหวังอี้ป๋อ Official ค่ะก็มีอัพคลิปนี้กันด้วย เขาก็บอกว่าศึกใหญ่ชิงเจ็ดอันดับกำลังจะมาแล้ว กัปตันเสือดำหวังอี้ป๋อโหมดการต่อสู้นั้นเริ่มขึ้นแล้วสไตล์ที่แตกต่างอันมีเอกลักษณ์และเป็นอิสระคุ้มค่าที่จะดูซ้ำแล้วซ้ำอีก หลากหลายความสามารถกับความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด เห็นด้วยค่ะดูวนจริงๆนะคะ เมื่อคืนนี้แวมดูไปรอบนึงแล้ว กลับมาวันนี้ช่วงเช้าก็มาดูอีกค่ะสำหรับ อี พี ที่แปด นอกเหนือจากนั้นก็มีอัพภาพกัปตันหวังอี้ป๋อสุดหล่อเก้าภาพด้วยกันใน อี พี ที่แปด พร้อมข้อความที่บอกว่าทุ่มเทแบบสุดตัวทุก stage battle เต็มที่สุดใจกับการแสดงกัปตันเสือดำที่สุดเท่หวังอี้ป๋อออกโจมตีเวทีพันหน้า skill สูงจู่โจม Official ก็เชิญชวนให้เรานั้นได้เก็บภาพนิ่งของหวังอี้ป๋อนะคะ บอกว่ามาเก็บภาพนิ่งกันเร็วๆ ไม่บอกเราก็ save อยู่แล้วค่ะ เป็นภาพที่หล่อทุกภาพจริงๆนะคะ ภาพสวยมากขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะก็ยังมีการอัพคลิปนี้บอกว่าการต่อสู้ battle สะสมคะแนนของทีมนั้นกำลังจะเริ่มแล้ว มาเป็นสักขีพยานใน street dance ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล จู่โจมด้วยความเร็วท่วงท่าโจมตีว่องไวดุจสายฟ้าฟาด พร้อมข้อความตบท้ายที่บอกว่าคืนนี้ ยี่สิบนาฬิการับชมเด็กหนุ่มหวังอี้ป๋อผู้ไล่ทำคะแนนว่าเขานั้นจะพลิกเกมได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าหวังอี้ป๋อนั้นพลิกเกมได้แบบ Amazing จริงๆค่ะ ในช่วงของวันชาติจีนกับการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอ Starlight of Mountain and River ของหวังอี้ป๋อนั้น ทางด้านของสถานี ซี ซี ที วี หก อย่างที่เราเห็น ต้องบอกว่านักข่าวหล่อมากๆคนที่อ่านข่าว นี่ก็มีอ่านข่าวหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ กับการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอนี้ในวันชาติจีน ก็ต้องขอบคุณสำหรับนักข่าวสุดหล่อ ซี ซี ที วี หก ด้วยค่ะที่ได้อ่านข่าวของหวังอี้ป๋อกับมิวสิกวิดีโอที่ปล่อยออกมาในช่วงของวันชาติจีน เพื่อที่จะร่วมเฉลิมฉลองในวาระที่จีนนั้นก่อตั้งประเทศมาได้ เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ มาที่รายการ Day Day Up ที่จะ on air สี่ทุ่มวันนี้ตามเวลาประเทศจีนและ สามทุ่มตามเวลาประเทศไทย วันนี้ Day Day Up ในโตอินก็มีอัปเดตกันด้วย บอกว่าคลาสเรียนศิลปะที่น่าสนใจถ้าเป็นคุณน่าจะสร้างผลงานแบบไหนกันนะ มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานออกแบบสไตล์ของตัวเองด้วยกัน นอกจากนั้นก็มีการอัพภาพนิ่งกันมาทั้งสัปดาห์เลยสำหรับรายการ Day Day Up เราจะได้เห็นหวังอี้ป๋อของเราแสดงฝีมือค่ะในเรื่องราวของงานศิลปะกันด้วยหลายๆอย่างแล้วก็ Day Day Up ในโตอินก็มีอัพตัวอย่างออกมาด้วย อีปอก็บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยเรียนหมดครับ ทั้งพวกสีเทียน ภาพวาดจีน สเก็ตภาพ แต่ว่าเรียนไปช่วงนึงเนี่ยผมก็เปลี่ยนครับ มาเลือกเรียน street dance คุณต้าจางเหวยก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยมีผลงานอะไรของตัวเองเนี่ยเอามาโชว์ไหม อีบอกว่าไม่มีครับ และหานเกอก็บอกว่าอีกหน่อยเนี่ยก็ต้องสร้างสรรค์ผลงานตัวเองอย่างแน่นอนหวังอี้ป๋อเป็นคนที่ทำอะไรก็เอาจริงเอาจังและทำออกมาได้ดี ก็ต้องขอชื่นชมในส่วนของการเรียนรู้ของหวังอี้ป๋อค่ะ เป็นคนที่ฉลาดและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนงานโฆษณาของหวังอี้ป๋อกับคลิปนี้หล่อมากจริงๆ นั่นคือโฆษณาของ China Unicom พร้อมข้อความที่บอกว่าสีของใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงนั้นเป็นสีแดง ป๋อป๋อก็เหมือนกัน ขอให้สีแดงนี้นำความอบอุ่นมาให้ และก่อนหน้านั้นในช่วงของวันที่หนึ่งนะคะ Bank of Communication Credit Card ในเว่ยป๋อเนี่ยก็มีอัปเดต กับภาพนี้บอกว่าสัปดาห์ทองนั้นมาแล้วกับสิทธิพิเศษ อาหารและเครื่องดื่มแบบจัดเต็ม กับส่วนลดนั้นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของเมื่อวานนี้ค่ะ แอร์ยี่ห้อ Ox อย่างที่เราเห็นนะคะ ก็มีการเปิดตัว
只为发现世界的无限。
ซีรีส์ใหม่บนจอใหญ่ค่ะ ทั่วสนามบินหลักของประเทศ เขาก็บอกว่าใช้เทคโนโลยีพัฒนาอัปเกรดเพื่ออนาคต ก่อนที่จะบ๊ายบายกันไปในวันนี้ก็ฝากถึงแฟนๆฟิกเสียงเรื่อง My Love My Robot หยุดหัวใจนายหุ่นยนต์ด้วยนะคะสำหรับ อี พี ที่ แปด ค่ะ แวมจะอัพในวันเกิดของ XiaoZhan นะคะ วันที่ ห้า ตุลาคมที่จะ